เหม่อสูงค่ะ เป็นประธานกลุ่มเกษตรทำนาบ้านปางหมูค่ะเมื่อเหลือก็เป็นฤดูกาลท่านเนาะเป็นเดือนกลางเดือนมีนามาเนาะ ปาดถั่วเน่า หมูถั่วเน่า หมูหมูส่งแถวเฮิรนนะเนาะแล้วก็เขาเป็นกลุ่มเกษตรทำนาเนี่ยเขามีทั้งหมด สมาชิกมีอยู่เจ็ดสิบสามก้อ
อันการเตรียมปลูกถั่วเน่าตัด ต่อตีเพิ่งใน ตัดย่อก็ตากแดดไว้ประมาณอาทิตย์เฮาติเผา เผาย่อก็เฮาติสร้างน้ำ เปิ้นน้ำแห้งในก็เฮาเอาเฮาติเอารถผูก รถผูกในเฮาเอารถไถรถไถลากอ๋อเออติพ่นปุ๋ยพ่นปุ๋ยในเฮาเจ้าปุ๋ยอัน ปุ๋ยที่เฮามักเอากล้วยอ๋อเปิ้ประมาณสิบห้าวันในเฮาติพ่นแทงพ่นปุ๋ย
ถั่วเน่า ถั่วถั่วเน่าแปลว่าถั่วเหลือง หรือว่าถั่วเหลืองก็ได้ อันนี้เริ่มปลูกตั้งแต่ วันที่สิบเจ็ดธันวา จนถึงตะเหลือในอะไรสามเดือนกว่า วิธีต้วยก็ ปอต้วยแห้งเซ็งๆก่อนป้อมแห้งอ่ะเนี่ยก็มาหมูอ่ะเนี่ยมันตีมีสารเขียวเยอะ คนซื้อเปิ้นก็บ่ถูกเปิ้นก็คลายสีดิ้งเหลืองๆ ก็เกี่ยวก็ ไว้ประมาณสัก สองสามวันสามสี่วันเพิ่งแห้งเขาก็เก็บ เก็บแล้วก็มัด มัดเอากับโม โมก็มือส่งเปิ้น
อ๋อก็ไม่ขั้นตอนต่อกว่าก็จะเป็นการโม่ถั่วเน่าเนาะกำขอเชิญก่อนติดตามที่การโม่เนาะ เชิญครับ